ชีวิตทำดีให้ทำ ทำตั้งแต่พ่อแม่ยังบ่ตาย สติสัมปชัญญะเนาะ ถ้าเราทำได้หรือมีโอกาส มีต้นทุนที่ทำได้ ดูแลได้ บ่ว่าพ่อแม่บังเกิดเกล้าหรือคนที่เลี้ยงดูเรามาจนเติบโต แต่หนึ่งสิ่งที่จะขอบอกว่าความผูกพันนะคะ ความผูกพัน บุญคุณ พระคุณที่เราได้เกิดมามีชีวิต อันนี้กราบน้อมเหนือหัว อย่าลืมข้อนี้นะ สอง ถึงแม้เขาจะบ่ได้เลี้ยงดูเรามา สำหรับชีวิตพ่อหรือแม่นะคะ เออ ความผูกพันเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮาสิไปผูกพันกับคนที่เลี้ยงดูเรามานะ มากกว่าคนไกล ถ้าเรามีโอกาสได้ดูแลทำได้ แค่ที่เราอยากทำ ทำ แต่ถ้าใช้ภาคบังคับ หรือขู่เข็น แสดงออกว่าเป็นผู้ให้ชีวิต แล้วบ่เคยเลี้ยงดู อันเนี้ยเราพินิจพิจารณาด้วยความรู้สึกของตัวเอง ทุกคน อันนี้จริงๆจากใจนะคะ ทุกคนแหละนะ สำหรับยายจ๋าก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ผูกพันคนที่เลี้ยงดู อ่ะ มาลำบากทุกสุข จนอยู่ถึงนาทีสุดท้ายตุยไป อ่า จากเราไปเนาะ นั่นคือหัวใจ เพราะชีวิตเด็กคนหนึ่ง อืม ไม่ว่าเกิดมาจากไหน จากพ่อจากแม่ไม่พร้อมหรือพร้อมก็ตามนะคะ เออ พ่อแม่จะได้เลี้ยงดูเติบโต ก็เป็นบุญเนาะ ได้ความรักความอบอุ่น คำว่ารักหรืออบอุ่น มันจะต้องเพอร์เฟกต์ทุกอย่างหายาก บอกเลยชีวิตบ้านเราเนาะ ถึงแม้จะลำบาก อืม มีทะเลาะ มีบอแวง มีตี มีดุ เพื่ออยากให้ลูกได้ดิบได้ดีนะ อันนั้นแหละคือชีวิต ถ้าเราย้อนซ้ำ แม่เลี้ยงอย่างโหด โอ้ย เลี้ยงทั้งตี อืม ไม่รักเท่าคนนั้นคนนี้สมัยเด็กอย่าเอ่ยขึ้นมา เพื่อที่จะเอามาเป็นข้ออ้าง ตัวเองในวันนี้ เพราะวันนี้เรามีอ่าสติสัมปชัญญะ เราเป็นแม่คนขึ้นมาแล้วนะ มีครอบครัวผ่านมา รู้ผิดรู้ถูก รู้ประสบการณ์ของชีวิตมามากมาย ย้อนไปติผู้ที่เลี้ยงดูผลักดันตัวเองมาเติบโต ถึงแม้ไม่ใช่แม่หรือพ่อแม่ก็ตาม ไม่ควร อืม การกระทำของเรานี่แหละ มันจะเป็นกระจกส่องทางให้กับตัวเองนะคะ และให้ลูกได้เห็น ทั้งๆที่ตัวเองก็มักจะถามว่าเห็นไหมเห็น แต่มักจะคิดกลับกัน เพื่อที่จะหลอกตัวเองว่าตัวเองทำถูก แต่จริงๆแล้วเรารู้อยู่แก่ใจว่า หลอก หรือว่ามันออกจากความรู้สึก และอีกข้อหนึ่งนะ พูดย้ำๆซ้ำๆ คนเรายังมีโอกาสที่ได้ดูแลนะคะหัวอกเมียฝรั่งหรือทุกๆคนลูกๆที่อยู่บ้านอ่ะไม่มีเงินไม่มีทอง ไม่เป็นไรการดูแลพ่อแม่ เพียงแค่ไม่ทำให้เจ็บช้ำน้ำใจ นะคะอืมไม่ไปพูดให้เศร้าหมองนะ ไม่ไปดูถูกความรู้สึกผู้เฒ่าที่เขาเคยเลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เด็กจนโต แค่นั้นเอง นั่นคือบุญละบุญที่เราสร้างให้กับตัวเองละ ไม่ใช่จะมามองว่า เออ ก็ไม่ใช่เจ้านี่เมียฝรั่งนะคะเปรียบเทียบกับคนที่อ่าผู้ให้ผู้ส่งเงิน เขาก็ไม่ได้เคยดึงเอ่ย เธอเข้ามาเพื่อจะบังคับให้ทำในแบบของเขา แต่หัวใจของผู้เฒ่ามักที่จะห่วง คนรอบข้างนะคะใกล้ตัวก็คือลูกๆหลานๆที่ไม่เป็นตาไอ้ที่ปากร้ายแวดๆเออแต่ก็ทิ้งกันไม่ได้ นี่แหละคือหัวใจของคนแก่ นะอันนี้ฝากถึงคนอยู่รอบข้าง ให้นึกถึงให้รักษาความรู้สึกของผู้เฒ่าไว้แน่ อืมไม่ว่าจะไปโดนใครลองพินิจพิจารณาดูนะฮะอันนี้ยายจาก็ได้ฟังจากเรื่องราวต่อเมื่อวานแล้วก็เลยมาพูดถึงความรู้สึกกับลูกคนใกล้มักไม่เห็นคุณค่าของแม่ชอบจะดุจะว่าเอาตามอารมณ์เหมือนตัวเองเหนื่อยงานของตัวเองดิ้นรนเพื่อครอบครัวตัวเองนะคะบางครั้งเนี่ยให้นึกถึงความรู้สึกเพราะถ้าสักวันหนึ่งมันหนีไม่พ้นบอกเลยอีกไม่นานต้องใช้คำนี้ว่าเราก็ต้องแก่ไปอืมแก่ไปนะอายุมากไปมองถึงคำพูดลูกถ้าเจอแรงๆแบบเราตอนนี้เราจะรู้สึกยังไงอ่าถ้าถึงเวลาที่เรา หากินไม่ได้แล้วรอกินกับลูกกับเต้าช่วยเสริมนู่นนี่นั่นได้เล็กน้อยอย่าไปนึกถึงคุณค่าคนแก่ไร้ค่า อย่าไปนึกถึงในตอนที่ท่านไม่มีแรงนะคุณต้องย้อนนึกถึงสภาพที่พ่อแม่เนาะปู่ย่าตายายผลักดันเลี้ยงดูคุณมาจนเติบโตถึงแม้จะลำบากถึงแม้จะมาด้วยความทุกข์ยากนะคะเขาก็ตั้งใจหาเท่าที่เขาทำไหวจนถึงทุกวันนี้ถ้ายังมีชีวิตอยู่นะบอกตรงเลยในความรู้สึกยายจ๋าเนี่ยบอกเลยสาธุบุญบารมีขอให้อ่าสองยายเนาะเป็นร่มโพล่มไทรให้กับยายจ๋าเป็นร้อยร้อยปีเลยเพราะยังอยากได้ยินอยากได้เห็นมันเป็นแรงจูงใจที่ยายดลบันดาลให้ยายจ๋าอยากกลับเมืองไทย อ่าเพื่อไปเป็นกำลังใจผ่อนเสียงมามาทำวิดีโออยู่นะฮะผ่อนเสียง ก่อน อ่าเพื่อไปหาไปกอดอืมเติมพลังกำลังใจให้คนแก่หวัดดีครับก่อน อ่าไปหากินเองเลยตื่นสาย นะและทีเนี้ยนะ หลายคนที่จะเห็นมานั่งภาพมานั่งโพสต์ อ่า ย้อนถึงความหลัง ย้อนถึงพ่อแม่ที่เสียไป หลายคนสำนึกคิดว่าโอ้ยสาธุยามลำบากเนาะเออก็ทำได้ไม่เต็มที่อันนี้ทางมุมเมียฝรั่งนะฮะพอมั่งมีดีขึ้นอยากให้พ่อแม่อยู่สบายอ่าเพิ่นก็มาจากไปอันนี้ความรู้สึกอีกแบบ แต่บางคนนะอยู่ก็ไม่ได้รักษาหัวใจ เออเนาะคำพูดดีๆก็ไม่รู้จักทำแวบเอาแต่อารมณ์ตัวเองพอพ่อแม่ตุยไปนะ มานั่งโพสต์พร่ำภาวนา เออถึง สำนึก เหมือนจะสำนึก เหมือนจะรู้สึก เหมือนจะกลับตัว แต่มันก็สายไปไหมอะ ข้อนี้นะคะจุดประเด็นคำพูดวันนี้อยากให้ทุกคนได้เห็นคุณค่าคนแก่ที่ยังอยู่ต่อหน้าเราไม่ว่าเหลือแค่พ่อหรือเหลือแค่แม่ก็ตามทำได้เท่าที่ทำเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ไม่ได้อยู่จุดปัจจัยเพียงอย่างเดียวว่ามีเงินสิทำได้พูดได้มันไม่ นะช่วยกันรักษาหัวใจ เนาะ เอ่อของคนแก่เพราะคนใกล้ เนี่ยเป็นคุณค่าเลยนะ อ่าเป็นพลังกำลังใจที่ดีที่สุด เป็นคนที่ได้ปฏิบัติจับมือเช็ดเนื้อเช็ดตัวยามเจ็บยามป่วยยายจ๋านี่อิจฉาเลยนะถ้าทำได้นี่บอกเลยเลยนะอยากยกมาอยู่ที่นี่จะได้ดูแลครอบครัวตัวเองและดูแลยายไปด้วยเนาะแต่มันก็ทำไม่ได้หลายๆคนก็คิดเหมือนกันเพราะจริงๆแล้วอ่ะคนเฒ่าจะห่วงลูกหลานที่อยู่ใกล้นะเออจากเลี้ยงแม่มาจนโตยาวยันหลานอ่าพอไปหลานลูกสาวกระแทกขึ้นมาเจ็บปวดหัวใจมานั่งสวย อืมแต่ก็ตัดไม่ได้ บางครั้งนึกถึงนะ อยากให้ลูกดีกับเราแล้วเราทำตัวกับพ่อแม่แบบนั้นนะมันก็จะเป็นกระจกส่องเวลาลูกตอบกลับขึ้นมามันเจ็บแย่ เอาตรงๆนี่แหละเขาเรียกว่ากระจกส่องทางกรรมที่ทำกับพ่อแม่อืม นะมัน เท่าทวีคูณ โลกปัจจุบันนี้คูณสิบมั้ง <laughs> แรงไปหน้านะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะใครทำอะไรได้แบบนั้นอย่ามองเห็นแต่ความผิดของคนอื่นชีวิตเราคนหนึ่งโชคดีมีพ่อแม่ทำให้เราเกิดถึงแม้เขาจะไม่ได้เลี้ยงดูเรานะคะเราก็ยังโชคดีมีผู้อุปถัมภ์ไม่ว่ายายหรือว่าพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงนะคะที่เขาเลี้ยงเรามา ยันเติบโต และจนถึงปัจจุบันเขาก็ไม่ทิ้งเรานะเออเขารอไหมตอบแทนไหมเราก็ไม่ได้ทำเต็มที่ก็ไม่ต้องไปนั่งน้อยเนื้อเสียใจเพียงแค่ไม่ทำร้ายพวกเขา แค่นั้นก็พอแล้วเราก็จะได้ไม่สร้างกรรมให้กับตัวเองด้วยถูกไหมทุกคน นะฝากถึงพินิจพิจารณาการกระทำของตัวเอง ชีวิตเราอายุก็กลางคนกันทุกคนแหละ นะถ้าย้อนไปพ่อแม่เจ็ดสิบ อ่าแปดสิบหกสิบกว่าขึ้นไป และวันข้างหน้าเราก็ขยับไปอยู่สเต็ปนั้น เราจะรู้สึกยังไง ถ้าเราเจอแบบนี้ กับอารมณ์ลูกที่เราทำอยู่ ขอถามหน่อย และก็ตอบด้วยนะคะขอคำตอบของทุกๆคนที่มีใจรักและห่วง และขอถามถึงหัวใจคนที่อยู่ใกล้ที่ชอบประชดประชัน นะคะกระแทกกระทั่งคนแก่ แล้วผ่านไปไม่รู้จักขอโทษ ไม่รู้จักอโหสิ ไม่รู้จักวางนะสร้างกรรมใส่เจ้าของเด้อ สิบอกให้ซะ